นี้เพื่อนเป็นบ่อปลาคราฟอันนี้ก็เลี้ยงมาตั้งแต่น่าจะ2 ปีแล้วนะ อันนี้ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นบ่อผ้าใบนะ แล้วก็มีสะดือตรงกลาง สะดือที่แบบว่าคอยดูดตะกอนดูดขี้ปลา ท่อสะดือตรงกลางเนี่ยมันก็จะต้องสัมพันธ์กับปริมาณน้ำขนาดบ่อด้วยนะ ปริมาณปลาด้วย ถ้าบ่อเราใหญ่ปลาเราเยอะ แต่ไอตัวที่เราดูดขี้ปลาก็คือตัวสะดือเนี่ยเล็กเนี้ยมันก็ทำให้น้ำไม่ดี น้ำอ่ะเราจะปล่อยจากทางนู้นมาบ่อของเรานะ อันนี้จะมี skimmer อันนี้ไว้เก็บใบลำไย เวลาใบลำไยเขาร่วงแรก ๆ เลยเนี่ยมันจะลอยน้ำเขาก็จะไหลตามน้ำมา มันจะมีน้ำพ่นมาทางนี้ คอยเป่าแล้วก็เป่าใต้น้ำก็คือให้พวกตะกอนผงเนี่ยเดินมาทางนี้หมดเลย แล้วก็เป่าบนน้ำเป่าบนน้ำก็ที่เห็นมีฟองปุดๆอันนั้นคือเป่าหน้าน้ำเป่าหน้าน้ำก็คือเป่าพวกไขมันจากอาหาร แล้วก็พวกใบลำไยที่ร่วงลงมาเนี่ยเวลาลอยอยู่หน้าน้ำตัวนั้นจะเป่าหน้าน้ำให้ใบลำไยอ่ะไหลมาลงอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเวลาเราเก็บอ่ะเราก็เก็บตรงนี้ ถ้าแบบบ้านใครนะที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยต้นใบลำไยเยอะร่วงหมดเนี่ยเยอะมากถ้า skimmer หรือว่าหน้าน้ำเราไหลไม่ดีเนี่ยใบลำไยก็จะลงไปกองอยู่ก้นบ่อและอันนี้ตัวกรองมันก็จะมีหลายช่องตอนแรกเราไม่มีตัวนี้ตัวนี้แพงมากเลยนะอันนี้ตัดสินใจอยู่หลายปีที่ว่าจะซื้อได้ ปกติแล้วถ้าเราไม่มีตัวกรองตัวนี้เรามีแต่เป็นกรองแบบ 6-7 ช่องอะแต่ตัวกรองพวกนั้นอะมันไม่สามารถที่จะย่อยสลายขี้ปลาได้ทันกับน้ำถ้าพวกนั้นมันจะใช้เป็นพวกจุลินทรีย์อย่างเดียวไงในการย่อยขี้ปลาย่อยไม่ทันมันเลี้ยงปลาเยอะไม่ได้อะงั้นปลาต้องน้อยกว่านี้ ถ้าจะใช้แค่แบบจุลินทรีย์ย่อยอะนะถ้าเป็นพวกจุลินทรีย์เนี่ยเวลานั้นเราก็ต้องคอยเติมนะประมาณสักเดือน 2 เดือนอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาเติมทิ้งในช่องกรอง เพื่อแบบว่าเพิ่มปริมาณ ตัวเนี้ยมันก็คือเอาขี้ปลาออกไปเลย อันนี้มันจะเป็น auto นะถึงเวลามันจะทำงานแต่อันนี้เดี๋ยวเราเปิด manual ให้ดูก่อนเขาจะฉีดน้ำแล้วก็เอาขี้ปลาออกไป ออกตามท่อนี้ ออกข้างนอกบ่อไปเลย จะเหลือก็เหลือเป็นพวกฝุ่นตะกอนพอเหลือเป็นพวกฝุ่นตะกอนปุ๊บเนี่ยก็จะผ่านใต้กรอง ถ้าเราไม่มี drum filter แล้วเลี้ยงปลาเยอะขนาดเนี้ยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องล้างกรองแล้ว ถ้าเราไม่ล้างมันก็น้ำมันก็ไม่สวย แต่พอมี drum filter เนี่ยคือมันเอาขี้ปลาออกตลอดเวลาเลย พอมันเริ่มตันมันจะเอาขี้ปลาออกอัตโนมัติ ก็จะเหลือเป็นฝุ่นตะกอนที่มากับน้ำถ้าเป็นฝุ่นๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้จุลินทรีย์จัดการ อันนี้ไม่ได้เป็นช่องสุดท้ายไอ้แปรงพู่ตอนแรกแปรงพู่มันอยู่ช่องแรก แต่นี้ช่องแรกผมเอา drum filter มาใส่ก็เลยแปรงพู่ไม่รู้จะไปไหนก็ใส่ไว้ในนี้แหละ อันนี้จะเป็นหินภูเขาไฟ อันนี้ข้างใต้จะเป็นแผ่นกรองสีฟ้า อันนี้จะเป็นหินภูเขาไฟหมดเลยทุกช่องเลย ระบบกรองอันนี้น้ำอ่ะเขาจะไหลมา อันนี้มันจะเป็นมีท่อตัวบังคับน้ำให้ลงหน้าน้ำลงแล้วก็มุดลงข้างใต้ ผ่านหินภูเขาไฟขึ้นมา แล้วก็ลงแล้วก็ผ่านลงขึ้นลงขึ้นแต่ละบ่อแต่ละบ่อละบ่อมาถึงตรงนี้ อันนี้ปั๊มน้ำเนี่ยถ้าระบบกรองเราดีอ่ะน้ำมันก็จะใสตลอดเวลาเลย แล้วก็ปลาก็แข็งแรงกินอาหารได้ ก็คือเวลาเราทำถ้าจะให้น้ำใสสวยเนี่ยมันก็ต้องศึกษาและคำนวณ ตอนแรกที่ผมทำนะก็ไม่ได้คำนวณอะไรเยอะเลย แต่พอทำไปแล้วอะแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ก็เลยรู้ว่าปริมาณน้ำปริมาณปลาปริมาณบ่อกรอง ถ้าเราคำนวณตามตัวเลขเขาจะมีตัวเลขถ้าเราศึกษาดีๆนะเราคำนวณตามตัวเลขเลยนะมันจะสวยมันจะเป๊ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาเล่าเรื่องไอ้นี่ฝั่งปลาสีน้ำเงินนะสองตัวเนี้ยแพงกว่าไก่